ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับไส้กรอง น้ำมันดีเซลเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นไส้กรองน้ำมันดีเซลนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัวดัก ความชื้นนะครับหรือว่าดักน้ำนะครับตัวนี้ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า สาเหตุที่เปลี่ยนก็คือว่ารถมันมีอาการนะครับเบาเบาสะดุดนะครับเบาสะดุดแล้วก็ตอนเร่งก็จะสะดุดนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าน้ำมันมันลงไม่เต็มที่นะครับลงไม่เต็มที่ ทำให้เวลาที่เราเร่งนะครับเร่งมันจะสะดุดนะครับแต่ว่าเวลาที่เครื่องร้อนก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเครื่องเย็นเครื่องเย็นเนี่ยเวลาที่เราขี่ไปสักพักเนี่ยมันจะสะดุดเลยนะครับหรือว่าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันจะสะดุดนะครับให้เราเปลี่ยนไส้กรองสองตัวนี้ได้เลยนะครับเปลี่ยนได้เลย นะครับ ถ้าเกิดว่าเราถอดไม่ออกนะครับให้เราถอดน็อตแล้วก็เอาไปขัน ด้านนอกนะครับเพราะว่าตรงนี้ ถ้าเราขันตรงนี้มันจะขันไม่ออกนะครับมันจะไม่ไม่ถนัดนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการเปลี่ยนกรองน้ำมันดีเซลนะครับของรถ Nissan Big M นะครับ Nissan Big M มันจะมีสองตัวนะครับเดี๋ยวเราก็จะถอดน็อตมานะครับแล้วก็ไปขันเอานะครับเพราะว่าถ้าขันอยู่กับรถเนี่ยมันขันไม่ออกนะครับมันแน่นมากนะครับเดี๋ยวเราถอดเอาชุดนี้นะครับสองชุดนี้ออกมาก่อนแล้วเราก็จะเอาไปขันอยู่ข้างนอกนะครับ หาปากกาจับแล้วก็ขันเอานะครับผมเคยขันแล้วขันไม่ออกนะครับตรงนี้ แน่นมากนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะถอด ถอดสายออกก่อนนะครับถอดสายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา ถอดชุดนี้นะครับสองตัวนี้นะครับ
ก่อนที่เราจะถอดท่อน้ำมันให้เราจำให้ดีนะครับว่า ท่อไหนเป็นท่อไหนนะครับถ้าเราประกอบไม่ถูกมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับหรือว่าเราจะถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ พอเราถอดท่อน้ำมันออกมาได้แล้วนะครับให้เราทำการหาขวดนะครับ หาขวดน้ำมารองน้ำมันนะครับโดยเราจะปั๊มแยกลงไปนะครับ น้ำมันที่อยู่ในกรองนะครับมันก็จะออกมานะครับไว้ในขวดนะครับน้ำมันพวกนี้เราสามารถนำมาใช้ต่อได้นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ในรถได้นะครับ ถ้าเราไม่แยกออกนะครับเดี๋ยวเวลาที่เราแกะออกมานะครับมันน้ำมันมันจะเลอะไปหมดเลยนะครับตอนนี้เราก็จะสามารถถอด ไส้กรองน้ำมันได้แล้วนะครับ เราจะถอดกรองดักความชื้นตัวนี้ออกมาก่อนนะครับใช้ บล็อกเบอร์สิบสองนะครับมีน็อตจับแค่สองตัวนะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะถอด ไส้กรอง ปั๊มน้ำมันดีเซลนะครับมันก็มีน็อตจับแค่สองตัวเหมือนกันนะครับ ถอดออกมาได้เลยนะครับเพราะว่าเราได้ถอดท่อน้ำมันแล้วนะครับ
นี่ครับเพื่อนๆเราก็ถอดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ หาอะไรยึดนะครับเดี๋ยวเราก็จะถอดตรงนี้ออกมานะครับเพราะว่ามันแน่นมากนะครับถอดไม่ออก นะครับฟิลเตอร์หรือว่ากรองน้ำมันดีเซลนะครับสองตัว
ถ้าเกิดว่าเราไม่มีปากกาจับนะครับเราใช้ไม้หน้าสามนะครับเจาะเป็นรูแล้วแล้วก็ใช้น็อตร้อยเอาลักษณะแบบนี้นะครับแล้วใช้ประแจคอม้า ขันเอาแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็สะดวกดีนะครับ ตอนนี้ก็ขันออกมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้คือกรอง น้ำมันดีเซลนะครับตัวนี้นะครับขันออกมา ง่ายๆนะครับตัวนี้ เรียบร้อยนะครับขันออกมาแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัว กรองดักน้ำนะครับให้เราใช้ประแจคอม้าขันตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะมี ที่ให้เราสำหรับขันได้อยู่นะครับใช้ประแจคอม้าขันตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้ต้องระวังมันหักนะครับมันเป็นพลาสติกนะครับระวังมันแตกหักนะครับ ขันออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับมันจะมียางโอริง อยู่ด้านในนะครับให้เราดึงออกมาระวังมันแตกมันหักนะครับผม อันนี้ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้สามารถเอาไปเป่าทำความสะอาดได้นะครับ เทน้ำมันออกมาก่อนนะครับ น้ำมันที่อยู่ ในในกรองตัวนี้นะครับมันสกปรกมากเลยนะครับมันจะมีพวกเศษสิ่งสกปรกอยู่ด้านในเยอะมากเลยนะครับดูสิครับน้ำมันดำมากเลยนะครับ มีพักคราบตะกอนเต็มเลยนะครับ เอาน้ำมันออกมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะขันตัวนี้ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับใช้ไม้นะครับแล้วก็เอา น็อตร้อยไว้นะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะสะดวกในการขันนะครับ ถ้าเรามีประแจคอม้าเนี่ยมันก็จะสะดวกอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันแน่นมากเลยนะครับเพื่อนนะครับ ขันทีไม้แทบแตกเลยนะครับไม้แทบแตกเลย เพราะว่ามันแน่นมากนะครับ ดีที่ว่าเรามีประแจคอม้านะครับไม่อย่างนั้นขันไม่ออกแน่นอนนะครับถ้าใช้มือขันเนี่ยมันจะขันไม่ออกนะครับ แน่นมากนะครับ แต่ถ้าใช้ประแจคอม้าเนี่ยขันง่ายอยู่นะครับให้เราจับยึดให้ดีนะครับก็จะขันออกมาได้ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นกรองดักความชื้นนะครับหรือว่าดักน้ำในระบบน้ำมันนะครับมาแล้วนะครับสุดยอดเลยครับ น้ำมัน ที่อยู่ในไส้กรองนะครับสกปรกมากเลยนะครับอันนี้เราจะ เทออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับ ไส้กรองอันนี้เราใช้ไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าเราจะเทน้ำมันออกมาให้หมดก่อนนะครับดูสิครับคราบเต็มเลยนะครับ คราบที่ อยู่ใน ไส้กรองนะครับเยอะมากเลยนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆเศษที่อยู่ใน หม้อกรองนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้มันจะทำให้รถเราเร่งสะดุดนะครับหรือว่าเดินเบา ไม่นิ่งเร่งสะดุดนะครับ ถ้าเกิดว่ามีสิ่งสกปรกอยู่ใน หม้อกรองมันจะทำให้น้ำมันมัน ไหลไม่ไม่ดีนะครับทำให้รถมัน เดินเบาไม่นิ่งเร่งสะดุดนะครับ เราก็จะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะเป่าทำความสะอาดนะครับท่อทางเดินน้ำมันนะครับ ทั้งสองชุดเลยนะครับ เป่าทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับ ส่วนวิธีการประกอบก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็ประกอบเข้าไป ได้เลยนะครับมันมีซีลโอลิง กันน้ำมันรั่วอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเวลาที่เราขัน ประกอบเข้าไป ให้ขันแค่ตึงๆมือพอนะครับไม่ต้องขันแน่นมากนะครับเดี๋ยวมันจะแกะยากนะครับ ของผมใช้ประแจคอม้านะครับขันแค่พอตึงๆมือพอนะครับ ถ้าขันแน่นเกินไปเดี๋ยวมันจะถอดยากนะครับเพื่อน ตัวนี้ มันจะมียางโอริงอยู่แล้วนะครับของใหม่ให้เราใส่ของใหม่เข้าไปนะครับของเก่าก็เอาทิ้งไปเลยนะครับ แล้วเราก็หมุนเข้าไปไม่ต้องขันแน่นมากนะครับเดี๋ยวมันจะแตกเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ ขันแค่พอตึงๆมือเอ่อตึงๆมือนะครับ ต่อไปก็เป็นกรอง น้ำมันดีเซลนะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับมียางโอริงมาให้อยู่แล้วนะครับให้เราประกอบ เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ขันแค่พอตึงๆมือนะครับไม่ต้องขันแน่นมากนะครับเดี๋ยวมันจะแกะยากนะครับ แล้วก็ตามด้วยประแจคอม้านะครับขันแค่พอ ตึงๆมือนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราประกอบเข้าไปในรถได้เลยนะครับ ใส่ชุดที่เป็นกรองดีเซลนะครับตัวนี้มันจะมีปั๊มแยกอยู่ในตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัว ดักความชื้นนะครับหรือว่าตัวดักน้ำนะครับตัวนี้ ให้เราใส่ท่อน้ำมัน ทางเข้าก่อนนะครับ ใส่เสร็จแล้วก็ ใส่เข็มขัดล็อกให้แน่นนะครับ อย่าเพิ่งใส่ท่อน้ำมันทางออกนะครับ เพื่อที่เราจะต้องแยกน้ำมันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแยกน้ำมันนะครับ ให้น้ำมันเข้ามาอยู่ในหม้อกรองให้เต็มนะครับ ถ้าน้ำมันเข้ามาในหม้อกรองเต็มแล้ว เวลาที่เราแยกเนี่ย มันจะมีน้ำมันพุ่งออกมานะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมันยังไม่พุ่งให้เราทำการแยกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าน้ำมันเต็มแล้วมันจะมีน้ำมันพุ่งออกมาตรง ท่อทางน้ำมันออกนะครับ ค่อยๆแยกไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมันเต็มในหม้อกรองแล้วนะครับ มันจะมีน้ำมัน พุ่งออกมานะครับ พอเราเห็นว่ามันไม่มีฟองอากาศแล้วก็เสียบเข้าไปในท่อ ได้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเข็มขัดรัด ท่อน้ำมันนะครับ รัดให้แน่น นะครับผม ใส่สายรัดให้เรียบร้อยนะครับ ขันให้แน่นนะครับ พอแน่นแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำการแยกน้ำมันอีกทีนะครับ ถ้าเกิดว่ามันตึงๆมือก็โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ตึงมือก็ให้แยกไปก่อนนะครับ ตอนนี้คือตึงมือแล้วนะครับ กดไม่ลงแล้วนะครับเพื่อนๆน้ำมันเต็มในระบบแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการเชื่อมต่อสายไฟนะครับ มันจะมีสายไฟ ใต้หม้อกรองนะครับ ให้เรา ต่อสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็เป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสตาร์ทรถกันได้เลยนะครับ
นี่ครับเดินเบานิ่งเลยนะครับถ้าเราเปลี่ยนไส้กรองแล้วนะครับเดินเบานิ่ง เดินเบาจะนิ่งมากนะครับเดินเบา อัตราเร่งก็โอเคนะครับ เร่งได้สบายเลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับไส้กรอง น้ำมันดีเซลเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นไส้กรองน้ำมันดีเซลนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัวดักความชื้นนะครับหรือว่าดักน้ำนะครับตัวนี้ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า สาเหตุที่เปลี่ยนก็คือว่ารถมันมีอาการนะครับเบาเบาสะดุดนะครับเบาสะดุดแล้วก็ตอนเร่งก็จะสะดุดนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าน้ำมันมันลงไม่เต็มที่นะครับลงไม่เต็มที่ ทำให้เวลาที่เราเร่งนะครับเร่งมันจะสะดุดนะครับแต่ว่าเวลาที่เครื่องร้อนก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเครื่องเย็นเครื่องเย็นเนี่ยเวลาที่เราขี่ไปสักพักเนี่ยมันจะสะดุดเลยนะครับหรือว่าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันจะสะดุดนะครับให้เราเปลี่ยนไส้กรองสองตัวนี้ได้เลยนะครับเปลี่ยนได้เลย นะครับ ถ้าเกิดว่าเราถอดไม่ออกนะครับให้เราถอดน็อตแล้วก็เอาไปขัน ด้านนอกนะครับเพราะว่าตรงนี้ ถ้าเราขันตรงนี้มันจะขันไม่ออกนะครับมันจะไม่ไม่ถนัดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ